เยอะแยะเลย
ไม่กิ๊บดำอ่ะ กิ๊บดำเล็กๆอ่ะเจ๊
อ่าเป็นแผงอยู่ ตะกร้าไหนไม่รู้
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน กิ๊บดำกิ๊บดำ เบิ้งหนูมัดจุก <laughs> จะไปส่งของลูกค้ามัดแบบง่ายๆมัดจุกง่ายๆเลย
มันอยู่แผงไหนวะ
ไม่ได้เอากิ๊บมา
เออเจอละเจอละ อ๋อ
<laughs>
ไม่เอาแบบนี้น่ารัก
โอ๊ย
น่ารักน่ารัก
หนู มัดแบบนี้ <laughs> ดูแม่ค้าดูแม่ค้า <laughs> ติดให้น้องเลย
ติดแบบไหนอ่ะ
เดี๋ยว นี่ไง
ไอ้คนขายก็ไม่มีฝีมือที่จะติดแบบนี้นะ
นี่ไง นี่ไงเจ๊อรุณนัด <laughs> เอา
อ๋อติดแบบนี้ใช่ไหม ไม่เอาบอลริบบิ้นอ่ะ
ไม่เอาค่อยเอาอันนี้มัดจุกแบบนี้ก็ต้องติดแบบนี้เข้าใจไหมบังเกอร์เล็กๆ เอาดู นี่ไงเจ๊นี่ไงนี่ไง
ฮะ แกะออกยังไงวะ
ไม่ได้แกะไม่ได้แกะนี่
ไม่ว่ากิฟ
โอ้ยแม่ค้าฉัน <laughs> แม่ค้าฉันดู นี่แหละติดอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมมัน
เหน็บเลยใช่ไหม
นี่ดันขึ้นมานิดนึง หนูเข้าใจใช่ไหม อ่ะนี่เห็นไหมมีคนสวยมาติดให้วัด นั่นแหละนี่แหละที่ต้องการหนูไม่ได้ยีเพราะว่าเราไม่ได้ออกงาน เรามาแค่ นี่บรรยากาศ
โอเคค่ะ
เห็นไหมนี่นั่น <laughs> จะอะไรนะ นี่นั่นแหละเจ๊
ฮะ
บางทีเรามัดแล้วเราม้วนขอด ดันมันมาข้างหน้านิดนึงมันก็จะไม่แฟบใช่ไหม
อ๋อ อ่าใช่
หน้าเราสั้นไง <laughs> หาวิธีส่งหน้าโอ๊ย จ่ายตังค์เขาก่อน จะไปส่งของประตูน้ำ
เหรอ
ส่งกันแดด
นี่ก็เพิ่งมาจากรามาเสร็จ
ส่งกันแดด ให้แม่ค้า
ไปประตูน้ำเลยเหรอ
ใช่
โอ้ลูกค้านี่ทั่วทุกพื้นที่เลยนะ
จ้า ส่งของเจ๊ใหญ่อาศัยในกระเป๋าเนี่ยกันแดด ตกหล่นไงไปส่งแล้ว
อ๋อ อ่า
แล้วลืมกันแดดอุ้ยดู บรรยากาศดีนะเนี่ย หนูก็มองหาว่าเจ๊ไปไหน หนูเฝ้าแทนทั้งวันเลยใช่ไหม
เอาเหรียญ5 บาท
เจ
ฮะ
ฉะเชิงเทราใช่ไหม
ใช่
อันนี้
ไปเหรอ
ไม่ไป บ้านน้องนะเนี่ย เขาดินน่ะ เขาดินฉะเชิงเทรา โอ้โห
อันนี้ไลฟ์เหรอคะเนี่ย
ไม่ได้ไลฟ์ค่ะ อัดไว้ส่ง stream มาเยี่ยมคุณ <laughs> เจนจิลา <laughs> นี่ตัวจริง พาไปดูตูดรถไฟ ไปแล้วจ้า เราไปต่อ ไปส่งของต่อจ้า วันนั้นเตลิดไปไหว้พระพรหม บ้าบอ เดี๋ยววันหน้าจะมาซื้อดอกไม้ตรงนี้